สวัสดีค่ะ สวัสดี จากช่องต่อน้อยลำเพลิน Official นะคะนะตอนนี้กำลังสิตากชุดพี่น้องตอนนี้ชุดเหม็นแฮงเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวฝากคู่ไก่ไปทายก่อนแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวตามไปทายขอขออนุญาตตากชุดสักคราวนะคะ
แม่นไปพี่น้องย่างไปเบิ่ง
ไอ้ไก่คนมางานกาศาสตร์
ฮะ
มางานกาศาสตร์
เออ
เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่คักซะ
บ่แม่นกษัตริย์พี่น้องผู้ใดมาสาบบ่มีหม้องนั่งในศาสตร์ก็สิเต็มเลยพุ่นน่ะ
เล่นใหญ่แบบ
เออ
เออ
เมื่อฉากก็มาตีสามที่พอทันยศจะห้าปีเพื่อที่นี่ล่ะ
อืม
ผู้ตายมันคอยขาฟอดอยู่หมองนี้
เฮ็ด
อีบีดกูสิแล้วสิมาปอดตรงนี้
เบิ่งบรรยากาศข้างหลังครับพี่น้องเบิ่งข้างหน้านำเฮ็ดไว้เนี่ยเวลาเฮ็ดถึงบ่เบิ่งเป็นก่อนถ่ายนี่
หรือใครที่
เออเดี๋ยวหนูไปกลับ
ซื้อบัตรแล้วทักไปใหม่
เออ เอาไปเบิ่งผู้ใดนั่งอยู่ใต้โฮมใหม่คือเป็นคุ้นๆมาเอ็ดไปเบิ่งก่อนนะ พูน
ที่มาบอกคุณคุณอีหยังคอยบอกเกินไปแล้วไม่คลิปคอยบอกแม่เจ้าแม่
เอาติ
โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเป็น เอฟ ซี พี่นะครับ ขอจับมือหนะครับ
มือบ่ว่างครับจับน้ำอื่นได้บ่ย่างเบิ่งก่อนพี่น้องย่างก่อนโอ้ฮ้อน เอาโอ้ผู้ใดนี่
อุ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ แม่หวัดดีป้าหวัดดี แม่ข่อยป้าข่อยพี่น้อง มาหอดตะเวนเท
ใช้ภูมินะจ้า
คือฟ้าวเท
ถ้ามาคำย้ายย่านบ่มีศาสตร์ปูจ้า
มาฟ้าวเท
ยก็เลยมาตาสาว
พากันกินข้าวกินน้ำไป
เอาบ่จ้าว่าสิมากินเพิ่นว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นแก่
อ๋อ
ก็เลย
แก่ก็มาให้ได้กิน
จ้า
เออ
ไปอยู่น้ำหอมใหม่ก็แล้วนะแม่เนาะ
จ้าอยู่ต้นไม้ล่ะมันจังเย็น
เขามาสั่นกับบ่ไปอยู่เฮียนนั่นไอ้น้ำมีอีฟก่อนก็ได้แต่ว่ามันแต่ว่าพอลมออกมาเบิดแล้วมันจะฮ้อน ว่าเย็น
อยู่นี่ล่ะ
คันฝนตกเพิ่นบอกแล่นเขาเต้นบ่ได้เสียค่า
บ่ตกดอกบ่มีฝนมีฟ้า
ถ้าฝนตกก็เตรียมพร้อม
แนวกิน
เสียกันฝน
อืม
เสียกันฝนเสียกันนั่นก็เอามาโฮมก็เอามา
ไอ้ไก่เขาซื้อโฮมมาไว้ขายบ่
ฮะ
ซื้อโฮมมาไว้ขายหน้าเต็นท์
ไก่
บ่แม่นเพิ่นสิบ่แม่นเพิ่นสิเตรียมมาเบิดเลยติ
ไหนไก่
ซื้อโฮมมายางขาย
มา
สวัสดีครับ
เสียกันฝนแห้งดี
แล้วว่าหนาหันเนาะเฮาว่าซั่น ฮ้านนำกันเลามาผู้เดียวแหมเลาขับรถมาผู้เดียว
เนี่ย มีเพื่อนมาจากร้อยเอ็ด
เออ
มา
เห็นบ่
ติดมาอยู่นำกันนี่นี่นี่
นี่
นี่
สุดยอดเลย
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
มาให้กำลังใจเนาะ
ร้อยเอ็ดชัยภูมิจะอยู่ด้วยกัน
เลาใจรักบ่เลามาผู้เดียว
เออ
มานำเนี่ย
มาผู้เดียวอะสำบาย อยากกลับบ่กลับ อยากไปไสก็ไปเนาะแม่เนาะ
เว้าคือกับเลาเลย
เรามา
บ่ได้ท่าผู้นั้นท่าผู้นี้อยู่สอดแจ้งก็ได้
เออ
เว้าคือเลาเลย
เราอยากอยู่แจ้ง ผู้หนึ่งบ่อยากอยู่แจ้งบาดนี้
แม่นมาผู้เดียวเนี่ยบ่ต้องตัดสินใจนำผู้ใด อยากไปก็ไปแม่นบ่
อันนี้พี่น้องไก่สิเว้าให้ฟังเด้อ
อยู่ผู้เดียวเลย
อันนี้คืออันนี้ผู้นี้นี่คือเป็นพี่สาว
นี่
พี่สาวแม่ไก่เอง อันนี้ก็เป็นแม่ไก่ผู้เสื้อขาว ผู้เสื้อลายนี่คือพี่สาว
จ้าผู้ติดตามมาตลอดจ้า
นะครับพี่น้อง
เบิ่งมาเรื่อยๆ
หัวก็ให้หัว
มักเต้น
มา มาฮอดไวแท้เขาว่ามาตะเวียงตะเวนฮ้ายซั้นดอก
มักเบิ่ง
มาให้กำลังใจลูกเต้าเนาะ
เอาว่าสี่โมงกว่าบัดนี้ โอ้ว่าสามโมงกว่าออกมา อั่น
แม่
สามครึ่ง
เออ
ปัดปีตะกี้เขาออกแอมสักปีได้ครับ
นี่แอมนี่แอมนี่
สมุนนี่แอม
อันตอนเปิดวงบ่กว้างปานนี้เด้
เอี่ยมคักเอี่ยมแน่กว้างคักกว้างแน่
ครับ
ที่พวกแม่มาฝนตกน่ะ
นี่เปิดชื่อนี่ นี่ นี่ยังชื่อนี่
เอ่ออันนี้แกว่ากว้างกว่าเก่า
เออห้องน้ำบ่ทันมีแม่นบ่ล่ะเนี่ยเปิดชื่อ
เออนะ ตอนเปิดวงวงน่ะบ่
อืม
แคบกว่านี้เนาะตอนเฮามาที่ฝนตกเฮาน่ะ
นั่นล่ะแม่ก็มาให้กำลังใจแล้วมื้อนี้มีกำลังใจแล้วพี่น้อง เอาจั่งใดก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลในค่ำคืนนี้นะครับพี่น้อง อ่า ไผที่มาบ่ได้ อันกับพี่น้องมันมีกลุ่มปิดไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่เดะครับพี่น้องสามารถทักเข้าไปทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ บัตรราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับพี่น้อง บัตร หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เราสามารถ อ่า ลุ้น ลุ้นทองนะครับ ทองสิบเส้นพี่น้องกับงัวอีกสามตัว
เพิ่มเป็นสี่แล้วค่ะแมน
นะครับเพิ่มเป็นสี่แล้วติ เพิ่มเป็นสี่แล้วเห็นบ่พี่น้องข้อย
สี่โตค่ะ
ข้อยนอนหลายพี่น้องเพิ่มเป็นสี่ตัวแล้วเด้อพี่น้อง
สี่โตแล้ว
จั่งใดก็อย่าลืมนะครับมาให้กำลังใจนะครับทีมน้อยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อครับเด้อให้ปิดฤดูกาลไปด้วยดีนะครับ
ก็จะจะเคลียร์ว่าปิดคลิปแค่อีฟาสแลนของมันก่อน
ป๊า
ไผมากลางคักกลางได้ไหมมันจะคัก
ด มาปูคักปูแน่แท้พู้นล่ะพื้นพู้นน่ะพี่น้องเบิ่ง
พวกปูคักปูแน่เดี๋ยวเอา
มาปูคักปูแน่แท
จอรถได้สาม้ขั้นพุ่น ไปกว่า
ป๊าด ปูสาดแล้ว ปูสาดจับจองหม้องนั่งแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับพี่น้องเตรียมความพร้อมม่วนซื่นโฮเซลแท้แน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่คิดว่าจะมาให้กำลังใจนะครับ รอทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
บรรยากาศท้องฟ้า แจ่มแจ้งัสดใส
บ
ท้องฟ้าสดใสเบอร์นี้ฝนบ่ตกแน่นอน
ถ่าย ๆ เดี๋ยว ๆ เออ เดี๋ยวย่างไปหานางก็ได้
อันนี้ก็บรรยากาศปูสาดอาหารก็กำลังคึกคักโอ้ยย่างใส่แดดนี่แหละข้อยนี่คนก็เริ่มมาทยอยปูสาดเรื่อยๆฟาดเล่นใหญ่คักเนาะเพิ่นเฮ็ดคักซะ
มันติดบ่อยู่แหม
บ่เจ้าต้องเอาไอ้นั่นเอาไอ้นั่นมาก่อนไม้เสียบลูกชิ้นมาเสียบ
อุ้ยไปหาไหนอ่ะ
ไม้เสียบลูกเสียบเหน็บเข้าสี่มุม
อ่านป้ายก่อน
เอา คือซื้อป้ายคือเลือดแท้
เลิศบ่
เลือดเลือด
สวัสดีปอยู่ตอนนี้ ไม่เสียบลูกสิ้นเอาเบลเบลด้วยใช่ไหมคะไม่เสียบ
เอาก็คือแบบกลางมาปูแต่ฟังนี่ฟังนี่คือไม่มีไผปูแน่ก็สิบ่มีไผเบิ่งฉันเต้นฟังนี่นะบ่
อ่ะ เดี๋ยว
นี่ครับคนก็เริ่มทยอยมาแล้วครับทำเลดีดีที่สุดก็คือหมองนี่มึงว่า ฮะ อันนี้กับเวทีกำลังกลางป้ายมวนแบบเท่ๆเลยค่ะ เมื่อคืนเนี่ยเมื่อแรกเนี่ยเจอกันแท้ทันยศอยู่นี่ล่ะ เจอข่อยเลยตีสามข่อยซียูเวที่นี่แหละเนาะแม่เนาะ แม่บ่มาเต้นน้ำหนูบ่
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นตอนนี้เลย
เนาะแม่กอดก็แม่ห้อมพุละเว่เลย โอ้ยข่อยมือคือหอนแต่
ร้อนมาก
แต่ว่าบ่กล้าฮอดเกาไก่ชุดอีตอตอนนี้
บ่ได้ขับ บี เอ็ม พนัน
อ่ะให้ดูพาสเลนน่ะ ของ
แต่เมื่อปูนี่ติด
คุยเอแดน
มาเบิดบ้าน
ว่ามาเบิดลอยเอ็ด แล้วอาจจะปวดแฟนเขาทั้งกทมหรือเปล่า
แบบจัดเต็มจัดเอ่ย
แมนจัดใหญ่แห้ง
หลินง่าย
มาแล้วอีหมู ให้ไปซื้อน้ำเต้นโดนๆพุ่น อีต่อเด้ นี่แหละครับบรรยากาศตอนนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มแจ้งปลอดโปร่งสดใส นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้พ่อสำนีพ่อไว้ กันคลิปหน้าก่อนพอพอกันคลิปต่อไป สิบบาท พอกันเอาไปไกลๆนะไปพอกันคลิปหน้านะครับผมสิทยอยลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอยึดส่องน้องต่อ อืม โอ้ยมีแฮง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ผมได้มาซื้อบัตรนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทรุ่นทองสิบเส้นรุ่นวัวสามตัวนะครับผมขอให้ทุกคนสุขๆมั่นๆครับสวัสดีครับ